สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาคุยกันต่อเรื่องโทพาสนะครับ โทพาสที่พวกเราเคยเห็นกันเนี่ย มันก็จะเป็นสีแบบนี้ใช่ไหมครับ สีฟ้า ฟ้าอ่อน ฟ้าเข้ม cobalt blue sky blue Swiss blue อันนี้ Swiss blue นะครับ London blue แล้วก็เอ่อ smoky smoky topaz พวกนั้นจะเป็นพวกที่ฉายรังสีมานะครับ แต่วันนี้จะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับโทพาสสีธรรมชาตินะครับ อย่างตัวนี้สีน้ำตาลแดง อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีชื่อเฉพาะไหมนะครับ แต่สีน้ำตาลแดง แล้วก็อีกอันคือ champagne golden topaz จากแหล่งสกาดูประเทศปากีสถานนะครับ อันนี้ก็จะมีสีน้ำตาลอ่อน เจือทอง เจือส้มนิดๆนะครับพลอยตัวนี้ก็จะมีความสวยงามในแบบของมันนะครับ แล้วก็มันก็จะมีสีคล้ายๆกันเนี่ย อีกที่หนึ่งก็คือแถวสแกนดิเนเวียนะครับ พวกประเทศกลุ่มนอร์ดิก พวกนั้นเขาจะมีสีสวยกว่านี้นะครับ สีสีเข้มแล้วก็มีประกาย champagne ที่สวยกว่านี้ แต่ก็แพงกว่านี้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง Oriental Topaz อันนั้นจะเป็นสีส้มแดงนะครับ พวกนั้นนั่นก็ราคาก็คือโดดไปเลยโดดไปแบบสูงมากแพงมากหายากมากนะครับ เชื่อว่าตอนนี้ในเหมืองเนี่ยไม่น่าจะมีแล้วนะครับ แล้วก็จะเล่าต่อเรื่องโทพาสอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้เขาเอามาทำตลาดกันก็จะมีที่โค้ดสีมานะครับ ก็จะเป็นพวก Green Topaz Pink Topaz สีเขียว สีชมพู พวกนี้ก็ก็คือมันโค้ดสีก็คือการเคลือบสีมานะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยต้องระวังนิดนึง มันสีมันจะค่อยๆจางลงไป การเก็บก็ต้องระวังนิดนึง ต้องต้องเก็บ คิดว่าไม่ไม่ควรเก็บให้โดนแสงนะครับ เก็บเก็บไว้ในที่มืดๆอ่ะ เพราะสีพวกนี้มันมันจะจางไปเองนะครับ เอาวางทิ้งไว้โดนโดนความร้อนโดนแสงไปสักพักมันจะจางไปนะครับ โอเคครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงนี้ทักมาถามได้นะครับ สวัสดีครับ